ครับวันนี้ก็มาสอนโหลดjojoนะครับ คุณเข้าไปที่ YouTube นะครับ เข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหม และอยู่กับผม x vTv หนึ่งหนึ่งสองครับ ก็กดไปที่ลิงก์ได้ครับ อ่ากดไปเลย ให้คุณพิมพ์ว่าดาวน์โหลดjojoก่อนนะครับ แล้วก็กดไปเลย อ่ากดอย่างนี้ พอกดเสร็จก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อ่ารอสักครู่นะ อาจจะช้านิดหน่อย มากำลัง ครับ อ่ะกดที่ลิงก์แรกนะครับ ส่วนลิงก์ส่วนลิงก์ที่สองครับ เป็นของ คอมนะครับ พี ซี นะครับ อ่ะให้กดที่ลิงก์แรกครับ ลิงก์แรก ส่วน อันที่สองก็กดของ ต้องเป็นของ พี ซี นะครับ ถึงจะเล่นได้ อืม อย่างนี้ อ่า ให้คุณกดไปที่พอโหลดเสร็จปุ๊บก็ติดตั้งอะไรก็ก็กดจะได้นะผมจะสอนการตั้งค่านะครับ ให้คุณกดไปที่อันที่สองของอันแรกครับ เอ้ย ของอันที่สองครับ กดไปที่อันที่สามแล้วครับจะได้ อ่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบแบบนี้ อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นส่วนลูกธนูนะครับ อ่า ทำได้ ไม่ตัวตี้ไม่อ่ะ แย่มากเลย อ่ะ จะได้แบบนี้ก็จะมี stand ให้เราเลือกเลย อะไรทำไมผมชอบได้แต่ไอ้ตัวเนี้ย ผมต้องการดีโอจากภาคสามเออนั่นแหละ ก็ อืม ไอตัวนี้ก็แบบแย่นะแย่ ตัวนี้ไม่ค่อยดีอะ อืมอืมเติมตีโจมตีมาเลยแล้วหาย โจมตีโจมตี จะหาย ก็จะมีลูกธนูโผล่ขึ้นมาอีกเรื่อยๆครับแบบ Infinity ครับนี้ โจดาโจดาอันนี้เป็นสแกนของ อ่า จำชื่อไม่ได้ครับ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ้โอ้เจ็บมือ ตรงนี้ถ้าเรารอนานๆจะมีเออแบบมันกลมๆให้ครับให้เราเป็นดี The World ก่อนนะครับแล้วเราต้องมายืนรอแล้วจะได้ The World Over Heaven ครับจักรวาล ไม่ใช่จักรวาลหรอกครับจักรวาลหลักทำได้สำเร็จนะ อ่ะ โอ้ ตัวแต่กากอะเอาตัวนี้กันตัวที่สาม รอสักครู่อืมอ่ะมาละ ปึ้งปึ้งอืม ทำไหนดิ มันมันตรงนี้ เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่แล้ว ทำไมไม่ได้ The World สงสัยช่วงนี้ อ่ะ ผมรู้วิธีจะได้ครับ ผมเพิ่งรู้อ้าวผมจะผมไม่ได้เล่นนานแล้วไง อ่ะ คุณมาตรงนี้แล้ว ตรงที่จะมีธนูนะครับ อ่าให้คุณเดินเข้าไปนะครับจะเจอกล่องแบบนี้ อ่า คุณก็จะได้ Stand นะครับ เออ แบบ แบบ คือแบบ จะได้ Stand ที่เราอยากได้นะครับ อ่า แบบนี้เลย อ่า ทุกตัวเลยครับ อ่า ก็ แบบนี้เลย เห็นไหมอ่า เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม โอ้โห ทุกตัวเลยจำชื่อไม่ได้หมดนั่นแหละ <laughs> อ่ะ ผมก็จะเลือก The World ครับ อ่ะ The World มา ก็จะมี skill หยุดเวลาด้วยครับ ผมชอบ skill หยุดเวลา ไม่ได้ไม่ได้ได้ได้ นี่นี่มันมาแล้วมันมาแล้วนี่ครับแบบนี้เลย ให้เรารีบมาหลังจากที่เราได้ The World แล้วก็ให้รีบมาตรงนี้ แล้วรอให้มัน หยุดหยุดเวลาไปด้วย อ่ะ ก็หยุดเวลาจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าจะได้ The World Over มาครับ มันจะหยุดเวลายากนะครับแต่ก็สบาย สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับบายเย้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย และอย่าลืมแชร์คลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและการเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับสำหรับนี้ บาย บาย